สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีติดตั้ง ล้อหมุนแบบหัวเกลียว นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปทำเป็นตู้เลื่อน หรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับขั้นตอนเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับอันนี้ขนาด 7.5 ซม.นะครับรับน้ำหนักได้65กิโลกรัม ในตัวล้อมันจะไม่มีตัวเมียมาให้นะครับให้เราทำการซื้อตัวเมียมาก่อน นะครับเอาตัวชุดนี้ไปที่ร้านนะครับเพื่อทำการเทียบเกลียวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเกลียวละเอียด ถ้าเราใส่เกลียว หยาบมาจะไม่ได้นะครับประมาณนี้ก็จะมีหลายๆรุ่นไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในตัวชิ้นงานของเราในตัวตู้เลื่อนตู้เก็บของอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการติดล้อนะครับเราทำการ เจาะรู นะครับให้ได้ขนาดใหญ่กว่าตัวนี้นิดหนึ่ง นะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้า มันต่ำเกินไปเราก็รองด้วยแหวนหรือว่าเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับรองด้วยแหวนเพื่อให้สูงขึ้น ประมาณนี้ นะครับก็จะได้อันนี้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อม นะครับรอบตัวเกลียวนี้นะครับ เชื่อมให้เสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการติดตั้ง ชุดล้อหัวเกลียวตัวนี้เข้าไป นะครับนี่ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไป DIY ต่อเติมนู่นนั่นนี่นะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ